สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เขาบอกว่าผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดเนี่ย ไม่ใช่คนที่มีแฟนรวยนะครับ ไม่ใช่มีแฟนรวยมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้ารวยแบบโอ้โหนะชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิงอยู่กับเจ้าชายที่มีวิมานแสนหรูนะครับมีสนามมีที่กว้างๆให้น้องหมาเดินนะครับมีความสุข happy ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ <laughs> อันนี้คือชีวิตของคุณหญิงคุณนายหรือชีวิตที่อ่ะผู้หญิงหลายคนอยากจะใฝ่ฝันอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็เป็นในเชิงเชิงน้อยนะที่ฝันแบบนี้เพราะว่าในยุคนี้ด้วยโลกสมัยนี้นะต่างๆนานาเนี่ยคือ เขาจะหาคนที่เข้าใจกันมากกว่าแล้วก็ความเป็นไปได้แล้วก็ความเรียวความจริงนะครับความจริงใจตรงนี้คือจุดสำคัญที่หลายคนก็น่าจะเข้าใจพุทธทาสเนาะว่าคนเรามีเกิดแก่เจ็บตายต่อให้มีทรัพย์สินเยอะขนาดไหนก็เอาไปไม่ได้นะครับอ่ะไม่ใช่คนที่มีแฟนรวยหรือชีวิตเหมือนในนิยายแต่คือผู้หญิงที่ต้องรักตัวเองเป็นนะครับและรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ ไม่ว่าใครจะผ่านเข้ามาหรือหายไปจากชีวิตเนี่ยเธอก็ยังยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเองไม่ต้องเกาะใครไม่ต้องเสแสร้งแสดงทำตัวเพื่อให้ใครมาสงสารแต่เธอก็ยังคงความสง่างามมีความมั่นใจและภูมิใจตัวเองนะครับ ที่พูดมาเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงที่โอเคคนหนึ่งสู้ชีวิตแล้วก็มีลูกสองอย่างแพรวพราวแสงทองอ่ะเข้าเรื่องกันแล้วกันนะครับแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ถือว่าเจอคู่ที่ดีไม่เรื่องมากไม่ขี้บ่นไม่จุนจ้านอาจจะมีเอาแต่ใจนิดนึงตามภาษาเด็กๆนะครับแต่ถามว่าเด็กไหมน้องก็ไม่เด็กแล้วนะก็คือโตแล้วแต่ด้วยความคิดวุฒิภาวะของซันนะนะ ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเออซันเนี่ยเหมือนเด็กโตความคิดดีเหมือนผู้ใหญ่แต่จริงๆแล้วด้วยอายุเนี่ยถ้าวัดกันเนี่ยคือ ซันถือว่าอายุน้อยอยู่นะยังต้องหาประสบการณ์ไปอีกแต่ความที่ว่าเขามีความสนิทกับแพรวพราวแล้วก็มีอะไรเขาคุยกันตรงๆเข้าใจกันอันนี้มันเป็นสิ่งที่ฮิวใจสำหรับแฟนคลับแล้วก็ทำให้น้องซันเนี่ยได้ใกล้ชิดแล้วก็กล้าที่จะพูดคุยว่าเออก็คือเหมือนกับปรับอะปรับทัศนคติอะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อสิ่งที่ผู้หญิงที่แท้จริงมีคืออะไรรู้ไหมครับ คือความเข้มแข็งในใจไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือชื่อเสียงเราอาจจะเห็นแพรวพราวทำหน้ามาทำหน้าสวยทำหน้าเด้งมาเลยสวยงามสุดๆเลยนะครับหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะแต่หากรู้ไหมว่าข้างในลึกๆเธอต้องแบกกับอะไรต้องสู้กับอะไรนะโอ้ทำหน้าสวยๆเนาะอยู่ดีๆแบบนอนพักผ่อนตื่นขึ้นมามาเจอข้อความลบๆอ่ะมาเจอสิ่งที่แบบไม่อยากคือฉันไม่อยากอ่านฉันไม่อยากเจอสุดท้ายก็ต้องยอมรับทำใจกับความเป็นจริงเพราะว่าเราอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงไงเราไม่มโนนะครับอะไรที่มันเป็นความจริงที่เขาด่าเรามาเนี่ยเราก็ถือว่าเออมันคือสิ่งที่เป็นความจริง จากคนคนนั้นเราไม่ได้ฝันไปแต่มันคือเรื่องจริงวิธีการรับมือนะครับก็ง่ายๆก็คืออย่าไปให้ค่าเพราะว่าอะไรที่มันเป็นความจริงและเลียวเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยคุณมีมารยาทหรือเปล่า มารยาทกับความจริงเนี่ยเส้นบางๆมันกั้นระหว่างสองคำเนี่ย แต่แอดดิวว่าคุณน่าจะไม่มีมารยาทมากกว่าถึงไปด่าไปว่าเขาเขาเป็นอะไรกับคุณคุณถึงไปด่าเขาเขาไปทำอะไรให้คุณ เขาไปปล้นไปจี้คอคุณหรือไงครับคุณถึงไปอาฆาตเขาขนาดนั้น นะดังนั้นเนี่ยถ้า อยากเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉานะต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วโลกจะยกย่องคุณเองจริงไหม เหมือนว่าเราทำอะไรแบบออกมาจากข้างในอะทำในสิ่งดีๆรักคนอื่นให้เป็นชื่นชมยินดีคนอื่นให้เป็นนะครับความมีเสน่ห์ตรงเนี้ยเราไม่ต้องบอกใครเลยเดี๋ยวคนเขาเห็นเองนะครับเดี๋ยวเขาจะดูเองเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ย นิสัยดีว่ะเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มารยาทดีมากเฮ้ยทำไมเขาดูมีออร่าจังดูเขามีความสุขจังเนี่ยแหละเดี๋ยวคนเขาจะเห็นเองนะครับ จริงๆบอกเลยว่าสองคนนี้เนาะทั้งนิลุยทั้งแพรวพราวเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนซีอยู่ด้วยกันมานะครับพี่น้องเข้าใจกัน แล้วก็เขาผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันทั้งความเจ็บปวดแค่ไม่มีใครรู้ไงแต่เขาคิดบวกเขาสู้กับทุกอย่างถึงผ่านมาได้เพราะเธอเลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น